ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะเราจะมาแกงเลียงด้วยกันนะคะ แปลงแกงเลียงด้วยกันค่ะวันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเนาะมีแค่บวชแล้วก็ฟักทอง แล้วก็อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ อยากจะใส่เพิ่มผู้ เห็ดแล้วก็ตำหมูอองอะไรก็ได้เนาะแกงเลียงนี้ก็มันก็แบบง่ายๆอยากใส่อะไรก็ใส่ได้เนาะ แล้วก็มันจะมีใบตำลึง ก็กุ้งค่ะ วันนี้เป็นเจอกุ้งตัวเล็กมา เอากุ้งตัวเล็ก วันนี้ก็เราจะแปลงแกงเลียงด้วยกันเนาะแล้วเราจะแปลงเตรียมหม้อเนาะ นี่นะคะ เราก็จะเตรียมหม้อแล้วก็เราจะใส่น้ำเนาะ ง่ายๆนะคะแกงนี้มันก็ไม่ยากเนาะ ก็กินน้ำเยอะๆก็ใส่ลงไป นี่นะคะ ง่ายมากแกงเลียงเนี่ยเป็นแกงที่ง่ายนะคะ ก็เลยจะใส่ผักลงไป นะคะ ผักเนี่ยใส่ลงไปหมดเลย ใส่ไปเลยนะคะ นี่เนาะเราก็เลยจะปิดฝา ต้องให้มันเดือดเนาะ ต้องให้มันเดือดก่อนแล้วก็เราก็จะไปเตรียมพวกพริกไทยเนาะ ต้องให้ไปเลยค่ะ นี่นะเราจะตำพริกไทยก่อนเนาะพริกไทยแล้วก็มันจะมีกระเทียมแล้วก็หอม แล้วก็ กระชายนะคะทำให้มาหอมเนาะ จะตำพริกก่อนนะจ๊ะ นี่นะเราจะตำพริกไทยดำ นะคะเราจะตำพริกไทยดำให้ละเอียดนะคะ ละเอียดแล้วเราจะใส่กระเทียมก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราจะใส่หอมก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะน้ำมันจะอ่อนเนาะเดี๋ยวก็กระเทียมมันจะไม่ เต็มหมด ง่ายๆนะคะไม่ยากเลยเนาะ ก็เราก็เลยจะตำกระเทียมลงไป นะคะ ตำใส่น้ำเราก็ ใส่แล้วเนาะเลย จะใส่หอมนะคะ เราจะตำกระชายไว้ที่หลังเนาะ นะคะ นี่นะคะขนาดนี้ก็พอเนาะเราก็เลยจะ ตามด้วยกระชาย เราจะตามด้วยกระชายนะคะ นี่นะจ๊ะเราตามละเอียดแล้วเนาะ เราตามละเอียดแล้ว เรียบร้อยเราก็เลยจะใส่กะปิลงไปนะคะกะปิเนี่ย ต้องถึงกะปินะแกงเลียงเนี่ยต้องถึงกะปินะคะถ้าไม่ถึงกะปิมันไม่อร่อยนะ กะปิเนี่ยต้องใช้เยอะ เยอะหน่อย เพราะว่าถ้าไม่ถึงกะปินี่มันไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะก็เรียบร้อย แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะเราก็เลย จะตักใส่ถ้วย เก็บไว้เนาะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ แค่นี้ เรียบร้อยค่ะ แป๊บนึงนะ เราก็เลย จะไปดูหม้อเนาะว่ามันเดือดหรือยังใช้ได้หรือยังเนาะ นี่เนาะเราก็จะมาเปิดดูหม้อว่าเดือดหรือยัง เดือดนิดหน่อยแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะเราก็เลยจะใส่เครื่องลงไป ใส่เครื่องลงไปนะคะ คน ให้มันเดือด แรงๆให้มันสุก นี่ค่ะ นี่นะต้องถึงกะปินะ เห็นไหม สีมาเปลี่ยนไปเพราะกะปินะคะ กะปินี่ต้องถึงไม่ถึงก็ไม่อร่อยนะเดี๋ยวซูก็จะได้รู้ว่า ต้องถึงกะปินะคะ นี่ เราก็เลย ปิดไปสักพักหนึ่งให้มันเดือดก่อนเนาะเราจะได้ปรุงเครื่อง นี่นะคะเราจะมาเปิดดูแกงเลียงของเราเนาะ เริ่มแล้ว ก็เลยจะเอา ฟองทิ้งไปหน่อยเนาะ ไม่เป็นนาที นี่นะคะ เดือดแล้ว ฟักทองก็นิ่มแล้วเนาะ นี่ค่ะ แกงเลียงของเรา นะคะแล้วก็เราก็แล้วจะปรุงเครื่อง ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากเนาะแค่ รสดี นิดหน่อยก็กัดดูเนาะ แกงเราหม้อเล็กหม้อใหญ่เราก็กัดดูเนาะ รสดีหน่อย แล้วก็ ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะ นะคะ เกลือช้อน ขนาดนี้ก็พอ ก่อน ค่อยชิมดูเนาะ <laughs> ว่าจะเค็มไหม ค่ะ ถ้าเราจะใส่เห็ดอีกแล้วก็แตงโมอ่อนอีกยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เนาะ แล้วแต่นะคะแล้วแต่ ชอบ คนไหนที่ชอบใส่อะไรก็ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็ตอนนั้นเราก็แล้ว ได้แล้วเนาะเนี่ย แค่นี้ก็สุกแล้ว นะคะเราก็ชิมดู ว่ารสชาตินี่ ชอบไหม ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลยจะใส่ใบตำลึงลงไป แล้วก็ใส่กุ้งลงไป กุ้งเราก็ไม่ต้องสุกมากแล้วเนาะสุกมากก็ มันจะเนื้อมันจะไม่ค่อยหวาน เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย แกงเลียงของเรานะคะเราทำเอง เรารู้เราก็เลยล้างให้สะอาดให้เรียบร้อยเนาะเวลาเราซื้อกินก็เราก็เลยไม่รู้ว่า เขาล้างสะอาดหรือเปล่าเขาได้ล้างหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะ อันนี้ก็เราทำเอง ก็ได้ล้างสะอาดให้เรียบร้อย ได้กินหม้อใหญ่ๆเนาะ ถ้าเราซื้อกินแล้วก็ คืออะไรอะ กระชายมั้ง ถ้าเราซื้อกินก็ นิดเดียวก็50 บาทเข้าไปแล้วเนาะเราก็ทำเองง่ายๆ ที่บ้านดีกว่าเนาะ แค่นี้นะคะ ดูคลิปแล้วก็ติดตามให้ด้วยนะ วันหลังจะได้ทำคลิปมาใหม่ให้ดูนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ